กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ยังมีหญิงงามผู้หนึ่งยังชีพด้วยรูปโฉมอันงาม พร้อมทั้งสรรพางกายดุจสร้างจากสวงสวรรค์ที่นิยมยินดีโดยทั่วกัน โดยเฉพาะเส้นผมของนางนั้นยาวสลวยอ่อนนุ่มเป็นพิเศษ ผู้ใดเห็นก็มักชื่นชม ดารุณีนางนี้จึงมีชื่อเสียงโด่งดัง เด่นกว่าสตรีใดในพาราณสี นางมักได้รับการคัดเลือกเป็นเทวี มีหน้าที่สำคัญในงานฉลองต่างๆ มิได้ว่างเว้น จึงมีผู้คิดริษยาอยู่บ้างเป็นธรรมดาของโลก หญิงงามผู้นี้ใครที่ได้พบเห็นนางเข้า ก็มีความรู้สึกอิจฉา อยากจะมีความสวยงาม และได้มีหน้าที่อัญเชิญพานดอกไม้ ในงานพิธีเหมือนเช่นนางบ้าง ต่างรู้สึกหมั่นไส้ในความสวยที่มากล้นของนางนั้น นางงามผู้นี้มีเพื่อนสนิทอยู่ใกล้ชิดอยู่หนึ่งคน เพื่อนสนิทคนนี้เก็บความริษยาไว้มิดชิด เธอมักจะชมเพื่อนอยู่เสมอ เธอช่างมีผมดกดำ นุ่มสลวยยิ่งนัก ถือได้ว่าเป็นของมีค่าแก่ชาวนิคมเราเลยก็ว่าได้ ใครได้ยินก็อยากจะชมโฉมเป็นหน้าเป็นตาแก่พวกเราจริงๆ เพื่อนของนางผู้นี้จริงๆแล้วในใจก็คิดอิจฉาตาร้อนเป็นฟืนเป็นไฟ แต่ปากกลับพูดอีกอย่าง แต่แล้ววันหนึ่งที่เพื่อนสาวคนนี้ก็ทนความอิจฉาไม่ไหว เธอจึงได้นำแชมพูมาให้หญิงสาวคนงาม นี่เธอ ฉันได้สมุนไพรชั้นดีมา เธอเอาไปใช้สิ เอาชโลมผมไว้ให้ทั่วศีรษะเลยนะ สมุนไพรนี้จะช่วยให้เส้นผมดกดำเป็นเงางาม นุ่มสลวยยิ่งขึ้นนะ ด้วยความไว้ใจเพื่อน หญิงสาวคนงามก็มิได้คิดสงสัยหรือเอะใจอะไร ดีจังเลย ขอบใจเธอมากนะ เธอมาใช้ด้วยกันสิ เพื่อนสาวนั้นยังคงทำเป็นคนดีต่อไป อุ๊ย ไม่ต้องหรอก ฉันน่ะไม่สวยอยู่แล้ว บำรุงยังไงก็คงสวยไม่เท่าครึ่งของเธอหรอก เสียดายของเปล่าๆน่ะ เธอเอาไว้ใช้เธอจ้ะ ผมที่สวยอยู่แล้ว จะได้สวยมากขึ้น ปากก็พูดดี แต่ภายในใจของเพื่อนสาวนั้นเต็มไปด้วยคำสาปแช่ง เพราะแรงแห่งความอิจฉาที่เก็บไว้มานาน สมุนไพรที่เพื่อนสาวนำมาให้หญิงคนงามนั้น หาใช่สมุนไพรบำรุงผมไม่ แต่กลับกลายเป็นยาทำลายเส้นผม หญิงสาวเชื่อใจเพื่อนสาวใช้ไปโดยไม่รู้ว่ามีภัย สมุนไพรนี่ดีจริงๆเลย กลิ่นหอมหอมทำให้ผมนุ่มสวยด้วย เช้าวันใหม่เมื่อหญิงงามตื่นนอน หัวใจของเธอแทบแตกสลาย เมื่อผมที่เคยนุ่มสรวย สวยงาม บัดนี้ได้ร่วงโกรน เป็นฝอยติดหนังศีรษะ น่าเกลียดน่ากลัว ว้าย ทำไม ทำไม ผมฉันหายไปไหน เกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย และแล้วความเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ก็นำมาซึ่งชีวิตของนางงามที่ต้องเปลี่ยนแปลงไป <laughs> แล้วฉันจะกล้าสู้หน้าผู้คนได้อย่างไรกัน <laughs> เธอตัดสินใจรวบรวมเงินทองที่มีทั้งหมดออกเดินทางจากเมืองไปยังนิคมชนบทห่างไกล จนไม่พบใครๆที่รู้จัก <sighs> แล้วทีนี้เราจะทำอะไรดี เคยแต่มีคนดูแลเอาใจใส่ งานหนักสักนิดก็ไม่เคยทำ หญิงงามได้ปักถิ่นฐานเป็นร้านสุราแล้วบดน้ำมันงาขายที่หมู่บ้านชายแดน แคว้นกาสี โอ้ย เหนื่อยเหลือเกิน ทั้งเม็ดงา ทั้งไหเหล้า หนักแขนแทบหลุดแล้ว ทนอย่างนี้ต่อไปคงไม่ไหว งานหนักแทบตาย ได้เงินมาแค่นิดเดียว สงสัยต้องหาอย่างอื่นทำแล้วล่ะ ถึงจะมีเงินทองมากพอที่จะได้อยู่อย่างสุขสบายเหมือนเมื่อก่อน เนื่องจากผ่านภาวะรับกรรม ทนกับความลำบากมานาน ทำให้หญิงสาวหมดสิ้นความสำนึกในบาป บุญ คุณโทษ หลงคิดผิด ทำบาปมากมาย อืม จะว่าไป ขายเหล้านี่ก็ดีจริงๆ พอคนมากินเหล้าเมาหมดสติ เราก็จะแอบเอาสร้อยมาแบบไม่ให้เขารู้ตัว แต่ละเส้นนี่คงจะขายได้หลายตังค์ จากจุดเริ่มต้นเล็กน้อย นานวันเข้าก็กลายเป็นความผิดใหญ่หลวงขึ้น วันหนึ่ง นางถึงกับขโมยผ้านุ่งผ้าห่มของคนเมาไปเก็บซ่อนไว้ สร้างความอับอายเดือดร้อนแก่ผู้คนพวกนั้นยิ่งนัก เมื่อคนเมาตื่นมา เสื้อผ้าก็หายไปหมด ต้องเอาใบไม้ ใบหญ้ามาปิดตัว ทำให้ผู้คนเหล่านั้นรู้สึกอับอายและทุเรศในสิ่งที่เกิดขึ้น จากนั้นไม่นาน นางงามก็มีฐานะดีขึ้นตามลำดับ และในครั้งหนึ่งได้มีภิกษุต่างเมืองจาริกผ่านมา ด้วยเหตุกุศลเจตนา นางได้นิมนต์ท่านนั่งบนอาสนะแล้วถวายแป้งผสมน้ำมันงาของตน นางทำบุญนั้นด้วยจิตเป็นสุขจึงตั้งจิตอธิษฐานโดยปรารถนาให้ผมของนางกลับมาสลวยสวยงามดังเดิม ข้าแต่พระคุณเจ้าขอให้เส้นผมของข้าพเจ้ายาวสลวยนุ่มนวลดกดำดังเดิมด้วยเถิด ชีวิตของนางก็เป็นอยู่อย่างนั้นคือทำดีคละกับความชั่วไปเรื่อยๆจนกระทั่งนางหมดชีวิตไขลงในภพชาตินั้น และในภพชาติต่อมาหญิงสาวคนงามก็ได้มาเกิดเป็นดารุณีนางหนึ่งไร้ซึ่งเสื้อผ้าอาภรณ์ปรากฏกายอยู่ภายในปราสาทที่สวยงามท่ามกลางทะเลแห่งหนึ่ง อยู่มาวันหนึ่งก็มีนายสำเภาและลูกเรือได้แล่นเรือจากทะเลอีกฟากหนึ่งเพื่อที่จะข้ามไปเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้านายสำเภาและบริวารพากันนำสำเภาบรรทุกสินค้ามุ่งหน้าไปยังอาณาจักรสุวรรณภูมิในครั้งนั้นเกิดพายุคลื่นลมแรง สำเภาบรรทุกสินค้าถูกพัดพาออกสู่มหาสมุทรใหญ่สำเภาล่องลอยไปนอกเส้นทางหลายวันแล้วทุกคนก็พบกับสิ่งที่แปลกประหลาดเข้าภาพที่ทุกคนเห็นคือวิมานสวยงามปรากฏอยู่กลางมหาสมุทรยิ่งนำสำเภาเข้าใกล้ก็ยิ่งตื่นตะลึง ว่าที่ที่ตนอยู่นี้คือทะเลหรือสวรรค์กันแน่เพราะวิมานที่อยู่ตรงหน้านั้นช่างสวยงามเหลือเกินเมื่อนำสำเภาเข้าเทียบใกล้ก็เห็นดารุณีนางหนึ่ง นางผู้นี้มีเส้นผมดำขลับยาวสลวยสวยงาม แต่ประหลาดที่นางคอยหลบเล้นมิกล้าออกมาให้เห็นเต็มร่างได้เมื่อเรือสำเภามาเทียบยังปราสาท นางดารุณีคนนั้นจึงโผล่หน้าออกมาจากหน้าต่างแล้วพูดกับนายสำเภาว่า พวกท่านอย่าเข้ามาใกล้เราเลยเราต้องโทษตามบุพกรรมมานานแล้วมีเพียงเส้นผมพอปิดกายบ้างแต่ผ้าห่มผ้านุ่งหามีไม่ท่านอย่าได้เข้ามาเลยนะ นายสำเภาทั้งหมดจึงพูดกับนางว่า เช่นนั้นน้องหญิงโปรดรอสักครู่เถิดนายสำเภามีผ้านุ่งอยู่มากมายจึงพากันไปจัดแจงเสื้อผ้าที่จะมามอบให้กับหญิงงามเพื่อหวังให้นางออกมาจากวิมานนั้นได้ นายสำเภาเร่งรีบนำผ้านุ่งผ้าห่มส่งให้ดารุณีนางนั้น น้องหญิงนี่คือผ้าห่มและผ้านุ่งอย่างดีจากแคว้นกาสีเราจะนำเข้าไปวางณประตูวิมานสักครู่น้องหญิงออกมารับผ้านุ่งผ้าห่มให้มีสุขเถิด ขอบใจท่านมาก แต่ไม่มีประโยชน์ใดเลยท่านผู้ใจบุญ ข้านี้มีกรรมเก่า จำต้องเอาเส้นผม ปิดบังร่างกายเช่นนี้ อาภรณ์เสื้อผ้าใด ก็รับมาสวมใส่ไม่ได้เลย แล้วพี่จะช่วยน้องหญิงได้อย่างไรเล่า ท่านผู้ใจบุญทั้งหลาย ท่านต้องบริจาคผ้านั้น ให้แด่พระภิกษุในพระพุทธศาสนา แล้วอุทิศส่วนกุศลมาให้กับฉันเท่านั้น ฉันนี้รับไว้ได้แค่เฉพาะบุญกุศลที่อุทิศมาแต่เพียงเท่านั้น จากนั้นนางจึงถามนายสำเภาว่า นายสำเภาทั้งหลาย พวกท่านกำลังจะเดินทางไปที่หนแห่งใด หากท่านได้พบเห็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา เราขอฝากท่านกราบไหว้พระภิกษุหรือพระพุทธเจ้าในพระพุทธศาสนา ด้วยผ้าทิพย์ ข้าว น้ำ และแก้วต่างๆ เป็นพุทธบูชาไปณเวลานี้ด้วย ต่อมาเรือสำเภาและนายสำเภาทั้งหมดก็ลัดทะเลเข้ามายังนครสาวัตถี อันมีพระเชตวันเป็นพุทธสถานอยู่ นายสำเภาเหล่านั้นจึงได้นำของที่นางฝากมาไปถวายแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และในทันใดนั้นด้วยแรงอธิษฐานของนาง และการตั้งจิตระลึกถึงพระกรุณาธิคุณของพระพุทธเจ้าของนาง เมื่ออุบาสกทั้งหลายได้กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล พลันอัศจรรย์ก็บังเกิดขึ้นทันตา นางดารุณีคนงาม ได้มีเสื้อผ้าอาภรณ์ปิดบังร่างกายขึ้นมาในทันใด นางได้พ้นจากบ่วงกรรม และพ้นทุกข์ไม่ต้องเปลือยกายตากลมห่มฟ้าอีกต่อไป ด้วยผลบุญนั้น และด้วยแรงอธิษฐานจิตของนาง จึงทำให้นางพ้นจากบุพกรรมที่ได้ทำไว้ในอดีตชาติ